ที่ทรงมีต่อชาติไทย และประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอดีตผู้บัญชาการทหารบก ว่าให้ดูแล ดูแลพี่น้องทหาร ดูแลพี่น้องทหาร เอามามามา เฮ้ย ทุกคนนี่ว่า นานแล้วกี่ปีแล้ว ปีวรานิ ปฏิคันหาตุ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฮะ บัว ปวดเอวก็หัวเข่านี่แหละ เป็นโดนแล้วปวดเอว
มาพ่อมา ทำแน่เนี่ยนะมีปุ๋ยแล้วเนี่ยนะ
ก่อนอื่นขออนุญาตนำข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนนครชัยประชาสรรค์
นะ เอานะช่วยกันมาเอามาจับจับอ่ะ หนึ่งสองสามอ้าว
เดี๋ยวอยู่คนเดียวเฝ้าจังหวัด แบ่งภาษีอยู่ครับท่านครับสส
รอไปไหนวะ
ภาษี รอไปเตรียมที่นี่
โอเคนะ อนุญาต โอเคครับการทหารบก ได้มอบหมายให้ ผู้บังคับบัญชาดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ให้อยู่ดีมีสุข ซึ่ง คิดว่า ได้ช่วยเหลือ สังคมตามนโยบายของท่าน ผู้บัญชาการทหารบก